สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง SP Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เรามาหาดอกกระเจียวนะครับ นี่เลยตอนนี้อยู่ที่ป่า อันนี้ติดถนนนะครับ เรามาคนเดียวก็เลยไม่กล้าเข้าป่าลึก ขอหาข้ามถนนก็แล้วกัน เดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่เลยทุกคน อยู่ กลางรากต้นไม้เลย กันต่อ อยู่ไหน เมื่อกี้มันเห็นทางนี้แบบๆนะทุกคน อ๋อ นี่ไงเจออีกแล้วครับ เออ โอ้ย หนามเกี่ยวหัว มดแดง ดอกสวยๆเลย ไปกันต่อครับ ทุกคนครับ ลงจุดเดียวเอง ได้กำหนึ่ง เยอะอยู่นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนหาเลยครับทุกคน สวยๆเลยครับทุกคน อึ๊บนี่ ดอกอวบๆไปกันต่อดีกว่า เอ้า นี่ โอ้ยทุกคน ขุดไม่ได้ครับ ทุกคนเจอแล้ว ทุกคนมันหินนะ ทำไงดี เกิดขึ้นมาได้ไง โอ้ย ได้แค่นี้เอง ทุกคน ขับรถมา มาเจอนี่เลยครับ ดอกกระเจียวอยู่ข้างทางดอกใหญ่มาก โห ดูดิ สวยนะ โห ดอกใหญ่มาก นี่ทุกคน สองดอกครับ โอ้ ยาวมากขาดด้วย เอ้ยหัก เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน อืม สองดอกนี่นา อึบ โอ้ย โห นี่เลยครับ ไปกันต่อดีกว่า นั่นไงทุกคนเจออีกแล้ว นี่เอง อุ๊ย เราจะไม่ขุดหัวมันไปนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวปีหน้าไม่มีที่หาอีก เสร็จแล้วก็กบไว้นะครับ โอ้นั่นไงเจออีกแล้ว ช่วงนี้ฝน ถ้าฝนตกอะทุกคนดอกกระเจียวมันจะขึ้นเยอะมากเลย นี่ครับ โอ้ ดอกกำลังสวยเลย เจออีกแล้ว ต้นอ่อนก็กินได้นะครับ คือถ้าเราสับมันขาดแล้วเราก็ต้องเอากลับไปกินนะทุกคน เราเสียดายอ่ะ เจออีกแล้ว โหมีกิ้งกือด้วย ทุกคนมา หาอย่างนี้นะครับต้องระวังนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมี เผื่อมีสัตว์มีพิษอะทุกคน เอ้า ลากขาด นี่เกือบเต็มตะกร้าแล้วไปหาอีกสักพักก่อนนะครับ โอ้ทุกคน เจอตรงนี้ครับนี่เลย นี่ มีสองดอก เจอตรงโน้นอีก หนึ่งดอก สับกัน โอ้สวยมาก ดอกใหญ่เลย หัวติดมาเลย เดี๋ยวขอไปถมหัวก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนนี่เลยครับ วันนี้ได้ น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะทุกคน เดี๋ยวให้แม่มาล้างให้ โอเคนะครับ